สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันปะจ้า เดี๋ยวอันข่อยทอดแคบหมูให้พวกเจ้าเบิงข่อยซูมมันวิดีโอก่อนเออข่อยซูมกล้องก่อนเนาะจ้ามันจังสิเห็นทีเนาะ จังสิเห็นชัดเนาะจ้าเนาะเพราะว่า เอากล้อง ไว้ใกล้ความร้อนหลายก็บ่ดีแม่นบ่จ้าอีหล่าบอกว่าอย่าเอากล้องไว้ใกล้ความร้อนหลายเด้อแม่ว่าซั่นว่า น้ำมันมันร้อนล่ะจ้าสบายดีกันสุขุสุคนเนาะจ้านี่เนาะแคบหมู แคบหมูตากแห้งบ่แม่นตากแห้งจ้ะเอาใส่เตาอบใส่เตาอบมันแห้งแล้วบัดนี้ก็เอาใส่น้ำมันมันร้อนแล้วเนาะ ใส่เลยจ้ะว่า ร้อนแล้ว สบายดีกันสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะมากินแคบหมูน้ำข่อยเด้อ ข่อยสิบ่เพิ่มเอาใส่หลายเพราะว่าเวลามันฟูมันก็สิเต็มหม้อไงจ้ะ ใส่หน่อยๆเอาก่อน อืมมา ใส่หน่อยๆเอาก่อนเนาะจ้ะเนาะ ใส่ซ้ำนี่ก่อน มันก็เลียไว้ ใส่อีกอันอ่ะ นี่เลียไว้ซ้ำนี่เดี๋ยวค่อยจะทอดอีกมื้อรุ่นนะจ๊ะเนาะทอดอันนี้แล้วแล้วจะคงทอดอีกอันนึง มาเด้อมากินนั่นแคบหมูน้ำข่อยเห็นชัดบ่เนาะจ้ะเดี๋ยวซูมให้อีกจักหน่อยก่อนเนาะ โอเค อืม โอเคเห็นชัดอยู่เนาะจ้ะเนาะ เอาเริ่มพองขึ้นแล้ว เริ่มพองขึ้นแล้วพี่น้อง เอาเบิ่งไกลๆอีกก่อนอ่ะนี่ นี่ เอาใส่ว่างหันเริ่มพองแล้ว มันก็สิขดจะงอจะแงเพราะว่าก็เฮ็ดเส้นน้อยไง เฮ็ดเส้นน้อย เริ่มพองแล้วพี่น้อง อืม เอากล่องวางก่อนเนาะเดี๋ยวคนถนัดนะจ๊ะเนาะ ว่าเริ่มพองโอ้ พองงามพี่น้องเอ้ย นี่คืองามจ้ะพี่น้อง งามเนาะ ขาวจูนพูนคือข่อยเลยเห็นบ่งามไหนก็ได้เบิ่ง ซูมกล้องให้เบิ่งเลยเนาะจ้ะเนาะ ให้มันพองให้มันสุกอีกจักหน่อยก่อนจังเอาออกเนาะจ้ะเนาะจังสิบ่เหนียว อืมจังสิบ่เหนียว เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องก่อน ว่าโอ้พี่น้องเอ้ย เลือดสะแมนแตนอีกแล้วนี่ล่ะแคบหมูข่อย อืม แฟนคลับขอมาโดนๆแล้วหัวก็เฮ็ดให้ นี่ล่ะ เบิ่ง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  บ่ สุดยอดเลยพี่น้อง ให้มันพองอีกจักหน่อยก่อน มันบ่ใหม่ดอกจ้า ให้มันสุกให้มันพอง มามาเอาตำบักฮวงมากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อ ตำบักฮวงมากินน้ำกัน ข่อยบ่มีกระทะใหญ่ไงบ่มีกระทะใหญ่คือจังอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ บ่สุดยอดเลย แคบหมู เลือดสมันแตน แคบหมูแคบหมูพี่น้อง เห็นชัดบ่จ้า อืมเห็นชัดบ่เอามาให้เบิ่งไกลๆอีกทีนึงอ่ะ นี่ ขนาดว่าตัดน้อยเลยมันยังเป็นอันใหญ่เห็นบ่ อืม ข่อยมักจังซี่จ้ามักจังซี่ งามบ่ งามคือข่อยเลยเนาะจ้าเนาะ พากันได้หยังกินพวกเจ้า เนี่ยเอามาโฮมกัน มากินกับแคบหมูจ้ะหอมหอม หอมคักมันคือหอมแท้ เห็นชัดบ่เนาะคุณแม่เอ้ย อืมสุกจักหน่อยก่อนจ้ะ แก้วจะไปทอดโดน ทอดโดนมันสิไหม้มันสิบ่แซ่บมันสิขม อืมต้องทอดซ้ำนี่เห็นบ่นี่ อืมซ้ำนี่ไปเลย โอ้เป็นอย่างไร ยอด แคบหมูแคบหมู มันติดมันเลยพี่น้อง นี่แหละเฮาเฮ็ดเอง เฮาเฮ็ดเองดีกว่าไปซื้อเพิ่นไปซื้อเพิ่นก็ดีกันสะดวกสบาย ไม่ต้องเสียเวลาเวลาเฮ็ดมันบ่คันเฮาเฮ็ดเองมันก็โอเคไงมันก็ดีอยู่ มันได้กินฝีมือเจ้าของไง อืมเดี๋ยวก็จะคีบออกก่อน คีบอันที่มันนี่ออก สุดยอดพี่น้องเอ้ย พองดีเนาะจ้ะเนาะ พองดี เที่ยงแล้วพี่น้อง เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว เนี่ยเวลามันแห้งเขาก็มากินมันนี่โอ้ยกรอบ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 พี่น้องเอ้ย ไม่อยากพาก ไม่อยากจะพากเลยไปแล้ว ติดมันเลยพี่น้อง ติดมัน ใส่ดิ คีบเอาอันหน่อยออกก่อน หอมพี่น้องหอมหอม หอมไปฮอดพุ่นละบ้านกันเลี้ยงเลยบ้านกันเลี้ยงแว้งหน่อยพุ่น ขอนแก่นพุ่นละ เอาออกเทละอันเพราะว่ามันนั่นเอาอันน้อยๆออกก่อน สุดยอดเลย ยอดสุดยอดยอดเลิศสเมนแตน นี่ละแคบหมูข่อย มันก็สิเอาอันใหม่ใส่ได้บัด สิเอาอันนี้ใส่ ตอนนี้ไฟลงจากน้อยก่อน เห็นบ่ ปิดเลยเพราะว่าน้ำมันมันร้อนไง ลงเลย ลงครึ่งหนึ่งก่อนนะจ๊ะเนาะ คนมัน พอไฟมันร้อนก็ปิดแก๊สไงแต่ว่าปิดแก๊สมันน้ำมันมันร้อนขนาดมันสิไหม้พี่น้อง เห็นบ่ สูตรข่อยพี่น้อง สูตรข่อยสูตรข่อยอันนี้เริ่มพองขึ้นกันเห็นบ่นี่ ขนาดปิดแก๊สนี่นี่น้ำมันมันร้อนพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เลิศสแมนแต่ยามใดก็ได้ ยามใดก็ได้ ยอดยอด มามากินแคบหมูน้ำข่อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเป็นงอสงอกแคกแงกก็ได้เฮ็ดเป็นจังไดก็ได้แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเนาะ แล้วแต่คือว่าน่ะ เปิดแก๊สจักหน่อยก่อน อืมมา พี่น้องเอ้ย ตาแซ่บ พี่สะใภ้ก็มักมักเด้พี่สะใภ้อันพ่อใหญ่ ป้า มัก เพิ่นมาเฮียนนี่เพิ่นสิถามว่ามีแคบหมูบ่ <laughs> เขาให้เพิ่นกินเพิ่นมักแต่ว่าพวกผู้ชายเพิ่นบ่มักเนาะเป็นมันเนาะจ้ะเนาะมีผู้หญิงเฮาล่ะมัก ป้าเพิ่นก็สิถามมีแคบหมูบ่ชมพู่มื้อนี้ ก็ให้เรากิน บ่มันสิพองแบบนี้พี่น้อง มันจะกินบ่จ้ะ นี่น่ะแคบหมูข่อย สุดยอดเลยเนาะกรอบพี่น้องกรอบบัดนี้อู้ย กรอบตอนนี้มันบ่ทันได้กรอบเพราะมันร้อนต้องรอให้มันเย็น ให้มันเย็นก่อนอืมบ่สุกละข้าวเดียวเอาออกเลย เอาออกเลยจ้ะเอาออกเลย มันเฮ็ดบ่โดนเฮ็ดบ่ยาก เบิ่งเบิ่งมันพอง จะปิดแก๊สก่อนเนาะ เพราะน้ำมันอ่อนใช่ไหม มันร้อนมันร้อนเกินไป นี่มันจะไหม้ เดี๋ยวเอานี่ใส่เลย นี่ใส่เอานี่ใส่ อืมเห็นปะ นี่ นี่เลยพี่น้อง อืม เลย อย่างนี้มีน้อยหนึ่งใส่ไปเลยเห็นปะ เหลือจากขา คนเลยมันคนซ้ายคนขวาคนซ้ายคนขวาเปิดแก๊สมาปิดปิดเปิดเปิดเพราะแก๊สมันห่อนลำ แก๊สมันห่อนลำบ่อยากคือแก๊สมันห่อนลำว่ะมันมันจะไหม้นะเจ้ามันจะไหม้ ก็มันเริ่มพองแล้วเจ้าก็กำเดียว กำเดียวเริ่มพองแล้ว เริ่มพองแล้ว ง่ายพี่น้องไปเฮ็ดเด้อ อันคอยตัดต่อวิดีโอคือสิบ่เป็นดอก ก็สิเฮ็ดเป็นตอนๆเอาเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเป็นตอนๆเอา ตอนๆเอา เป็นตอนต้มเนาะตอนต้มตอนตัดตอนทอดคือว่าน่ะเนาะจ้ะเนาะแต่อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ คุณนี่ปึกจ้ะคุณนี่ปึกอัน สากเฮ็ดอัน วิดีโอลง YouTube ก็ตัดต่อว่าเป็นพี่น้อง อืม งึดหลายจังได๋ก็ฮักกันไว้เนาะจ้ะเนาะ ฮักกันไว้ ฮักกันไว้เด้อจ้าเด้อผลน้ำพองขึ้นมาเต็มหม้อเลย เบิ่งอีกชัดๆเนี่ยแคบหมูข่อย แคบหมูพิสดารข่อย ลองเบิ่งซะแล้วเล่นกับแคบหมูพิสดาร ว่าอร่อย อร่อยแซ่บเวอร์แล้วพี่น้องเอ้ยอร่อยแซ่บเวอร์ เปะเปะแล้ว น้องเอ้ย ดูตากินเจ้า กินนักกับบดีเลยเจ้าอ้วน แคบหมูน่ะ มันล้ำน่ะเจ้าแต่มันมันยังอ้วนแคบหมูอ่ะ แต่ว่ามันล้ำ ยิ่งติดมันนี่ซ้ำหาย ติดมันนี่ตัวอ้วนเลยล่ะเจ้า แฟนคลับว่ายายเจ้าคือกินข้าวหลายแท้ เจ้าบ่ย้านอ้วนบ่ว่าซั่นว่า ก็บ่บ่อ้วนดอกจ้าแล้วแต่คือว่าน่ะแฟนคลับว่าคันกินอีหยังก็คือกินหยังก็ซ้ำว่าแต่คันกินหลายมันก็อ้วนแม่นอยู่จ้ะกินอีหยังก็ซ้ำกินหลายมันก็อ้วนคือเก่านั่นล่ะ อืมแม่นอยู่เนาะจ้ะเนาะ กินหลายก็อ้วนคือว่าน่ะ กินน้อยก็อ้วนน้อยกินหลายก็อ้วนหลายกินนักเหงานักกินน้อยเหงาน้อยคือว่าอะไรเนาะเจ้าเนาะ ก็บ่ว่ากัน ฮักกันยังเก่า แม่นบ่จ้า ว่ากันบ่ได้ฮักกันยังเก่า บ่เสียงมันแตก เสียงมันแตกดังตุ๊บตับตุ๊บตับ มันใหม่ละบ่ เริ่มใหม่เด้อ เอานี่ออก มาเด้อ ใหม่หรือยังใหม่หรือยังบ่ทันได้ใหม่โอเค อันนี้เทเลโฟน อันรับโทรศัพท์ให้พ่อใหญ่บ่ได้ เทเลโฟนมาแล้ว เงียบไปแล้ว หาไผบ่ได้เฮ็ดกับข้าวอยู่เฒ่าเอ้ย อืมสุกแล้วพี่น้องแล้วมันก็สิกรอบได้บัดนี้ มันแห้งก่อนเนาะจ้ะเนาะ มันแห้งก่อนเนาะจ้ะเนาะ ปิดแก๊สก่อน แก๊สปิดแก๊สอืม เอามาเบิ่งทั้งสี่ได้บัดนี้ สิให้เบิ่งชัดๆให้ดูกันชัดๆอืม
Oh, hi Donna, Peter Stewart here. I, I believe you might have just called me. That's okay.
เห็นบ่มาเบิ่งทางนี้อืม เห็นบ่
Yeah,
อืม สุดยอดเลย
Peter John Stewart, sixth of June nineteen fifty-one.
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ็ดจังไดล่ะจะได้ค่อยซูมออกก่อน อืมซูมออก เห็นชัดบ่จ้ะ ซูมเข้าจักหน่อยให้พวกเจ้าได้เห็นชัดๆเนาะ นี่ ก็จะเอาออกจากขาตั้งก่อนให้มันทุลักทุเลนี่จะแคบหมูข่อยนี่เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวปล่อยมันแห้งก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่ ปล่อยให้มันแห้งก่อน คันมันแห้งเราก็สิได้กินกรอบๆแซ่บๆเห็นบ่ โอเคพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะฮักสุผู้สุคนนะจ้ะเด้อแคบหมูพิสดารแต่ว่าแซ่บสุดยอด พ้อกันใหม่คลิปหน้าฮักสุผู้สุคนนำๆรวยๆนะจ้ะเด้อหวัดดีจ้า